เทคนิคการหาเงินง่ายๆนะคะ จากการทำนายหน้า TikTok แบบไม่ต้องลงทุนนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้นะคะ จากการทำนายหน้า TikTok หรือว่า tiktok affiliate เนี่ยวันนี้จะมีเทคนิคนะคะที่จี๊ดใช้นะคะ ก็คือ1เลยเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรนะคะ และบางคนก็บอกว่าฉันไม่ได้มีสินค้านะคะที่จะมารีวิวเนาะขอตัวอย่างสินค้าฟรีก็ไม่มีร้านค้าไหนให้นะคะ ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยมองหาสินค้าในชีวิตประจำวันที่เราได้ซื้อมาใช้ซื้อมากินอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้เนาะจี๊ดซื้อมานานแล้วนะคะ จากแอปส้มนะแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆเราก็ซื้อมาใส่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปค้นหาสินค้าใน TikTok นะคะ ปรากฏว่ามีเสื้อแบบเดียวกันนี่เลยนะคะ แล้วก็ราคาเท่ากันด้วยนะคะใน TikTok นะคะ ก็จัดการนำเสื้อตัวนี้นะคะนำมาผูกไว้ในตะกร้าของร้านเรานะคะ แล้วก็ทำการรีวิว ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อนะคะ เราก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นไปฟรีๆนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนซื้อเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้เสียอะไรถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นเสื้อที่เราซื้อมาใส่อยู่แล้วเนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไมค์ตัวนี้นะคะ ไมค์สายตัวนี้นะของ Boya BYM1 นะคะ ตัวนี้ซื้อมานานมากๆแล้วนะ แล้วก็ พอดีไปค้นใน TikTok ปรากฏว่าเฮ้ยมีคนขายนะคะ ก็เลยจัดการนำเข้ามาไว้ในร้านค้าของเราเนาะ แล้วก็ทำการรีวิวเจ้าไมค์สายตัวนี้นะคะ ถ้ามีคนซื้อเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเนาะ ก็เป็นการหาเงินง่ายๆนะคะ จากการทำ TikTok Affiliate หรือว่านายหน้า TikTok สำหรับตัวอย่างการถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยบางคนคิดไม่ออกนะคะว่าจะต้องรีวิวอะไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็ไป search ดูใน TikTok นะคะ ว่าคนที่เขาขายสินค้าประเภทนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขารีวิวกันประมาณไหนนะคะ เอามาเป็นแนวทางได้นะคะ